สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวชุดปั๊มสูบน้ำต่อปลายก้านตัดหญ้าตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะจะเป็นขนาด สอง นิ้ว วัสดุทำจากอลูมิเนียม หนาแข็งแรงแล้วก็ทนทานเลย หัวกรองตรงนี้นะคะ จะเชื่อมต่อกับตัวปั๊มเลยค่ะ ไม่แตกหักง่าย รุ่นนี้ออกแบบมาเป็นพิเศษเลยค่ะ สามารถต่อได้ทั้งก้าน ยี่สิบแปด มิล แล้วก็ก้าน ยี่สิบหก มิลเลย สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากต่อกับก้าน ยี่สิบหก มิล เราจะมีหัวต่อไปก้านตรงนี้ เสียบเข้าไปนะคะ สามารถใช้กับก้าน ยี่สิบหก มิลได้เลย ส่วนด้านในนะ ด้านในนะคะจะเป็นเฟืองเก้าฟันค่ะ สามารถใช้กับก้านมาตรฐานทั่วไปได้เลย ต่อไปเราจะมาดูวิธีการใช้งานกันนะคะ ขั้นตอนแรกถอดหัวเกียร์ออกก่อน แล้วสวมชุดปั๊มสูบน้ำต่อกับปลายก้านตัดหญ้าเข้าไป จากนั้นนะคะ ขันน็อตให้แน่นทั้งสองตัวเลย แล้วก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะ สูบน้ำได้แรงต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังสามารถต่อกับสายส่งน้ำได้ถึง หนึ่งร้อย เมตรเลยค่ะ แถมฟรีข้อต่อลดสาย สอง ขนาด หนึ่ง นิ้ว และ หนึ่งจุดห้า นิ้ว แถมให้ฟรีๆกันไปเลย